สวัสดีวันอาทิตย์ ไม่ว่าเหตุการณ์บ้านเมืองจะเกิดอะไรขึ้น แต่มนุษย์ธรรมดาธรรมดาอย่างเรา ก็ต้องหาเงิน พูดเราก็ไป ไปหาเงินกัน ชุดพร้อม ป้าย รถพร้อม รถพร้อมแล้ว ป้าย ออเดอร์แรกบ่ายสามจ้า เปิดระบบรอ
จะถึงในสามนาทีเวลา
ตั้งแต่ตอนเที่ยง
ศูนย์สองห้าเจ็ดพีเอ็ม
แต่ว่าเพิ่งจะได้งานตอนบ่ายสาม
เส้นทางนี้ไม่มีค่าผ่านทาง
แรกได้ผลไม้เจ๊ปูกับชากลางเมืองนะคะ มาจ้า ไปหาเงินกันจ้าทุกคน
สุมงคล
ออเดอร์ที่สองชุดแรกจบไปแล้ว ผลไม้เจ๊ปูกับ น้ำน้ำชากลางเมืองเนาะ อันนี้เป็นแล้วก็ได้ออเดอร์ชุดที่สองต่อเลย ก็จะเป็นราดหน้าบะหมี่กวางตังที่ตลาดตองแปะ แล้วก็เป็นราดหน้า เอ่อ เอ็ม โฟร์ กลางเมือง ชุดที่สองกำลังดำเนินการจ้า ไปกันเลย ชุดที่สองราดหน้ากับบะหมี่กวางตังนะจ๊ะกำลังจะดำเนินการไปส่งไปกันเลย ออเดอร์ชุดที่สองส่งจบไปแล้ว ออเดอร์ที่สามได้ออเดอร์ระหว่างทางกลับบ้านนะคะ ก็จะเป็น The Simple Cafe นะคะ ก็จะเป็นไอซ์อเมริกาโน่ เราก็ได้มาแล้วนะคะ ไอซ์อเมริกาโน่ หนึ่งช็อต ทานให้อร่อยนะคะ จากร้าน ไป ไปกันต่อ ไอซ์อเมริกาโน่ ออเดอร์อเมริกาโน่เรียบร้อยแล้วก็ได้ออเดอร์ต่อเลย ยังไม่ทันจะปิดออเดอร์อเมริกาโน่เลยออเดอร์เข้าอีกแล้วก็จะเป็นกะเพรากับ เค เอฟ ซี ริมบึงนะคะ แสบปากกะเพรากะเพรากับ เค เอฟ ซี ริมบึง ไปกันต่อไปกันเลย มาแล้วกะเพรา
จะถึงในสี่นาทีเวลา
แซ่บแสบ
ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า พีเอ็ม
ถึง เค เอฟ ซี แล้วนะทุกคนกำลังจะมาเอาออเดอร์ เค เอฟ ซี ต่อ ออเดอร์เค
เอ็มเส้นทางนี้ไม่มีค่าผ่านทาง
เอฟซีมาแล้ว ไป ไปส่งลูกค้ากัน ตั้งแต่เช้ากินโจ๊กไปซองเดียวเอง โจ๊กซองกับไข่สองฟอง ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้วเนี่ย ดูสิ ตอนนี้ก็ สิบห้านาฬิกาห้าสิบนาทีใกล้จะสี่โมงเย็นแล้ว หิวข้าวจุงออเดอร์ เค เอฟ ซี เสร็จแล้วกำลังจะขับ กำลังจะขับรถกลับเข้าเมืองจ้า ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้วนะ ตอนนี้เป็นเวลา สิบหกนาฬิกา สามนาที จะมีออเดอร์อีกไหม จองรอบไว้วิ่งบ่ายสองถึงห้าโมงเย็นไป กลับเข้าเมืองกันดีกว่า โอเคระหว่างทางที่จะกลับเข้าเมืองก็ได้ออเดอร์ระหว่างทางนะจ๊ะ ได้ออเดอร์หมี่ส้มตำจ้า ได้ออเดอร์หมี่ส้มตำกับยำยำละเริงลิ้นนะจ๊ะไปไปเอาออเดอร์กันเลยได้มาแล้วออเดอร์หมี่ส้มตำนะจ๊ะ
แล้ว ไม่มีค่าผ่านทาง
ออเดอร์หมี่ส้มตำ หอมมากจ้า ไรเดอร์หิวเลยจ้า ไปไปส่งลูกค้ากันได้ออเดอร์ละเริงลิ้นแล้ว
จะถึงในสามนาทีเวลาศูนย์สี่สี่ศูนย์
ไปส่งลูกค้ากันเลย
พี เอ็ม
กำลังมาส่งยำมะม่วงลูกค้านะคะ อยู่ที่ร้านยาใกล้ๆกับเซเว่น ข้างๆโรงเรียนมหาไถ่จ้า ไปส่งลูกค้ากันเลยป้าย ขณะนี้เป็นเวลาสิบ สิบหกนาฬิกาสี่สิบหกนาที เราจะสามารถปิดระบบได้อีกทีคือ สิบเจ็ดนาฬิกานะจ๊ะ จะปิดเลยดีไหมเนี่ย จะขับกลับบ้านก็มีงานระหว่างทางตลอดอันนี้ก็กำลังจะขับกลับบ้านเข้าเมืองจ้า ไปไปส่งลูกค้าออเดอร์สุดท้ายแล้วก็กลับบ้าน
จะ
สุดท้ายของวันนี้ Mother Cow แม่วัวนะจ๊ะ อ่าได้เป็นช็อกนะคะช็อกโกแลต ไปส่งลูกค้าที่ The House Condo ออเดอร์สุดท้ายแล้วก็ ปิดระบบพักผ่อนหาอะไรกินจ้าไม่ได้กินข้าวเลยวันนี้น้ำก็ไม่ได้เอามาลืม มาถึงคอนโดลูกค้าแล้วจ้าออเดอร์สุดท้ายของเรา